เฮ้เฮ้เฮ้ นี่คือแบไต๋ที่ไม่ใช่ ITQ แต่วันนี้จะรีวิวนะครับพื้นที่ใหม่ของแบไต๋นะครับจะว่าใหม่จริงๆก็คงจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเรามาตรงนี้สักพักแล้วนะครับก็คือตึก True Digital Park อาคาร 101 ที่หลายคนรู้จักดีย่านบางจากนะครับชั้น 6 ที่นี่ก็เป็นพื้นที่นี้เลยนะครับ beartai POD นะเราเอาไว้จัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น town hall การถ่ายทำคอนเทนต์นะครับอย่างเกมโชว์แบไต๋ ITQ นะครับรวมไปถึงเรื่องจัดกิจกรรมสันทนาการพิเศษด้วยพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเต็มไปด้วยเทคโนโลยีพอสมควรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีแหล่งการถ่ายทำที่ RCA นะครับไม่ค่อยได้เผยผิวโชว์คนเท่าไหร่แต่ว่าก่อนนั้นนี่ก็เป็นยุคเผยผิวที่ Digital Gateway ผมเองก็ติดใจนะฮะอยากจะจัดพื้นที่ที่เป็น stadium มีผู้คนเข้ามานั่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้คนเยอะนะครับประมาณ 50-100 คนนี่ก็เต็มแน่นแล้วนะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็มาเสริมนะครับจากจุดที่เราถ่ายทำหลักที่เรียกว่าแบไต๋ District อันนี้โครงการอยู่ที่ District ศรีวรานะครับเคยพาคุณผู้ชมไปชมแล้วล่ะตอนที่เราเลาะอินเทอร์เน็ตกันว่าติดตั้ง Wi-Fi อะไรกันยังไงวันนี้ผมเลยต้องหาเรื่องเทคโนโลยีมาชวนคุณผู้ชมส่อง beartai POD ไปพร้อมกันนะครับว่าในพื้นที่ของเราแห่งนี้เรามี IT ระบบ AV Audio Visual แล้วก็ Special Effect อะไรกันบ้าง เอ้า จัดไปเลย วู้ ยุคนี้ยุคออนไลน์นะครับ แล้วจริงๆเราก็ เก็บเกี่ยวประโยชน์จากการเป็นออนไลน์ 100% ได้ค่อนข้างมาก ผมเคยเล่าไปแล้วล่ะ ผมไม่เล่าซ้ำแล้วกัน ในยุคที่เราจะต้องซ่อมสร้างตัวเองจากการที่มันแตกสลายเอาไว้ แล้วก็ต้องรวบรวมเศษซากมาประกอบขึ้นมาใหม่เนี่ย ผมก็ได้ประโยชน์จากการทำรายการที่อาจจะใช้คำว่าคอนเทนต์ต้นทุนต่ำใช่ไหมอยู่ในห้องเล็กๆ อยู่ในบ้านเล็กๆ แล้วเราก็ถ่ายทำกันได้โดยง่าย ทีนี้พอผมกลับมา เรียกว่าสามารถมาโลดแล่นได้อีกครั้งในธุรกิจอย่างสง่าผ่าเผยเนี่ยเอาเป็นว่ามีตังค์อ่ะผมก็อยากจะสร้างนะพื้นที่แบบนี้อีกครั้ง เพราะว่าเอาจริงผมเสพติด <laughs> ผมเสพติดบรรยากาศของการที่มีคนดูจริงมาดูได้พูดคุยกันทักทายกันยิ้มแย้ม และพอไปเป็นออนไลน์ 100% อยู่หลายปีเนี่ยผมแทบไม่ได้เจอใครเท่าไหร่ นี่ก็เลยจัดสร้างพื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งใช่ไหมเราเคยมี Digital Gateway สยามสแควร์นะโอ้ในวันที่ทีวีอนาล็อกเปลี่ยนผ่านเป็นดิจิตอลอ่ะในยุคนั้นผมก็ อาจจะใช้คำว่าบ้าพลังหน่อยใช่ไหมสร้างเวทีกลางห้าง แล้วก็มีคนดูจริงเข้ามา แล้วก็ออกอากาศกัน 5 วัน 5 ช่องนะจาน 5 สีอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็คงไม่มีการจะต้องทุ่มทุนขนาดนั้นอีกแล้ว พอผมได้กลับมาอยู่ในเศรษฐกิจที่ดีผมก็เลือกตึกที่ดีเลย True Digital Park เป็นพื้นที่ที่ผู้คนกวักไขว่แล้วก็เดินเข้ามาพบปะพูดคุย เราเจอคนเจ๋งๆ คนเก่งๆ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนัดหมาย แล้วก็บังเอิญเจอกันในตึก แล้วก็พูดคุยงานสัมภาษณ์อะไรกันได้ออกแบบโดยการใช้ดีไซเนอร์เพื่อนบ้านกัน เราก็เลยคุยว่าผมก็อยากได้อารมณ์ stadium ตรงเนี้ยต้องถ้าบอกภาพมันก็เหมือนอะไรอะยุคกรีกโรมันอะ ผมไม่ได้สร้าง antique นะไม่ได้เป็น ancient city แต่ว่า เวทีในลักษณะที่ผู้พูดอยู่ต่ำกว่าคนฟังเนี่ยสำหรับผมอะผมชอบมาก ผมรู้สึกว่าเวลาเราได้พูดอะไรออกไปแหงนมองผู้คนที่กำลังยืนอยู่หรือนั่งในตำแหน่งที่สูงกว่า และเขามองลงมาเนี่ย การรวบรวมโฟกัสหรือศูนย์รวมความรู้สึกอะมันพุ่งไปในทิศทางเดียวกัน ห้องนี้นี่มีเสียงหัวเราะแบบเขาเรียกว่าฮาครืนเกิดขึ้นหลายครั้งนะแบบ ทุกคนสนุกกันก็แบบฮ่าเข้ามาอย่างเงี้ยจากทุกๆคนรวมกันใช่ไหมซึ่ง มันก็เป็น amphitheater ในรูปแบบที่เราเคยเห็นจากโลกอดีตเพียงแต่ย่อไซส์ลงมา แล้วก็เพื่อนบ้านผมเขาก็คิดได้ดีเขาก็เอาสไตล์ industrial มาใช้ใช่ไหมสีสันต่างๆแบไต๋สีน้ำเงิน สีฟ้าตัดกระเทาไหมนะครับ ประตูทางเข้า อันนี้บอกเลยประตูทางเข้าเนี่ยผม reference ไปเอง คือเขาคิดตรงนี้มาว่าจัดการพื้นที่แบบนี้ เพราะว่าพื้นที่เปล่าเนี่ยผมมองไม่ออก ผมก็เลย brief ไปว่าผมอยากได้ความรู้สึกทางเข้า entrance อะเหมือน WWE นักมวยปล้ำอะไรเงี้ยเดินเข้ามาเย้ เด็กๆชอบดูไง ก็เลยรู้สึกว่าเออไอ้แบบนี้มันเก๋ดี เขาก็เลยดีไซน์มาเป็นกล่องนี้ ฉะนั้นห้องนี้ครับ ตอนนี้มัน fully equipped แล้ว อุปกรณ์มาครบนะครับ มีกล้องที่เรียกว่า PTZ Pan Tilt Zoom ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวผมเล่านะ มันจะเป็นกล้องไร้คน สัมภาษณ์คนได้ทันที เสมือนว่ามันอัดไว้ตลอดเวลาเหมือนวงจรปิด มีเรื่องของเพดานไฟ ที่เปลี่ยนสีสันได้ตลอดนะครับ นับช่องเนี่ยเราได้ 71 ช่อง แต่ว่าสีที่เปลี่ยนได้เนี่ย 4,096 เฉดสี ใช้จริงไม่ถึงหรอก แต่มันสนุกดีเวลาจิ้ม pattern ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีหลาย ๆ สีมาละลายรวมกัน แล้วก็เปลี่ยนสีได้สารพัดรูปแบบนะครับ จัดงานในเพจไหนปาร์ตี้ทอล์กโทนแดง Thailand Game Show ก็เป็นรุ้งรุ้งม่วงม่วงฟ้าฟ้าบัสก็จะเป็นชมพูใช่ไหมครับแบไต๋นี่น้ำเงิน มัดดันเขียวใช่ไหมบรีฟแดงแฟลชก็ turquoise หน่อยๆทีนี้เราก็สามารถจะทำสีสันเนี่ยล้อไปกับกิจกรรมเราได้หมดเลย ต้อนรับแขกนี่ก็ง่ายนะครับ วันก่อนมีชมรมเลขานุการนะของผู้บริหารในเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยเขามากันเขาอยากมาได้รับความรู้ เราก็ต้อนรับได้เลยนะผมก็ล้อว่าโอ้โหนี่เหมือนประชุมสันนิบาตเลขานุการโลกเลยนะครับ ทุกคนมากันทุกรุ่นทุกวัย เราก็จัดกิจกรรมพูดคุยกันนะครับผู้ว่าชัชชาติมาขอความร่วมมือจากตึก ว่าจะขอจัดงานบางกอกวิทยานะให้ความรู้กับเด็กนักเรียนในสังกัดกทม ซึ่งอาจจะใช้คำว่าโอกาสน้อยกว่าเด็กเอกชนเนี่ยเราก็ให้เข้ามาสนุกกับกิจกรรมการ key green screen ใช่ไหมหรือว่าการทำ Visual Effect รุ่นใหม่ ซึ่งเราทำ demo กันตรงนี้ได้เลย ตรงนี้แข่งทั้งคอสเพลย์แบไต๋ ITQ นะครับกิจกรรมสัมมนา town hall ประชุมพนักงาน คุยกับแขกทำดีลเต็มไปหมดเลย แล้วก็ในเชิงของการจัดเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ย ผมอยู่ในที่โล่งแจ้งเนี่ยแต่ผมก็มี 2 โหมดนะนี่ อะไรก็ตามที่เปิดเผยผิวนี่มีคนเดินผ่านใช่ไหมเขาก็จะเห็นเราได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องลับปิดเลยพอเป็นเรื่องลับเราก็ปิดซะนะครับอันนี้ก็เป็นระบบม่านไฟฟ้านะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าบางเรื่องบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการเผยคนที่อยู่ในห้องนะเปิดปิดได้อันนี้มันมีชื่อเรียกว่า smart film เนี่ยมันไวมากเลยนะมันคือม่านไฟฟ้านี่แหละก็คือมันเป็นฟิล์มที่เขามาติดกับกระจกเดิมเราซึ่งเดิมกระจกมันใสกว่านี้แต่ว่าพอเขาติดตัวนี้เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้คือเขาสามารถจะใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปเพื่อเป็นการบังตาแล้วเราก็มีจอที่ไม่ต้องใช้สายนะเห็นสายบางๆนะเขาเรียก invisible cable นะ เราใช้ AirPlay ยิงเข้าไปใช่ไหมเปิดเผยภาพต่างๆเวลาที่เราประชุมงานกันนะก็ถือว่าง่ายเดี๋ยวให้ดูหลังโพรงนักมวยปล้ำนี่ดีกว่าเพราะว่าหลายคนเห็นผมเดินฟาบออกมาตรงนี้ก็นึกว่า beartai POD อาจจะมีแค่นี้ใช่ไหมจริงๆตรงนี้มันเป็นครึ่งหน้ามันยังมีครึ่งหลังที่เป็นตอนที่ใหญ่กว่า อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม ตรงนี้เลยสวัสดีครับทุกคน นี่ทักทายทีมแบไต๋หน่อยโอ้โหนี่น่าจะประมาณ 60-70 คนนะอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆยังมีทีม production ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 110 คนแล้วณขณะนี้ตั้งใจทำงานนะครับโอเคครับผมนี่ บางคนก็อาจจะกำลังประชุมอยู่ก็ได้นะเมื่อกี้นะอันนี้หลายคนเข้าใจว่ามันเป็นอัตโนมัติใช่ไหมจริงๆมันอัตโนมือสุดๆเลยนะหนักด้วยทีมงานเขาจะเปิดแล้วผมก็ฟับออกมาใช่ไหมแล้วก็ล็อกด้วยประตูนี้ไว้แล้วก็เป็นเปลี่ยนภาพได้เวลาที่เหมือนมี กิจกรรมพิเศษแบไต๋ ITQ หรืองานอื่นๆก็จะมาตรงนี้ครับเป็นไงบ้างครับ beartai POD พอไหวไหมฮะแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมั่นใจมากๆและผมดีใจเหลือเกินที่ beartai POD ได้ติดตั้งสัญลักษณ์ Sound System by มหาจักรนะครับก็ต้องบอกว่ามหาจักรนี้ก็เป็น partner กับแบไต๋ Show No Limit เนี่ยมาอย่างยาวนานเลยแต่ว่าทั้งนี้นะครับผมเองได้รีวิวกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน Shure Microflex Advanced อันนี้เป็นเรื่องของเสียงที่ชัวร์สมชื่อเลยวันนั้นผมไปถ่ายที่มหาจักร Experience Center ผมป้ายยาคุณผู้ชมแล้วผมป้ายยาตัวเองด้วยนี่มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ Shure Microflex MXA 920 นะครับไมค์ที่ติดตั้งอยู่บน ceiling หรือเพดานนะครับแล้วก็รับเสียงผู้พูดจากด้านล่างโดยที่ไม่ต้องติดไมค์แล้วก็เวลาที่เขามาพูดคุยกันเนี่ยผมอยากให้เขามีอิสระสามารถจะพูดได้เลยโดยมือไม้ไม่ต้องมอพะวงกับการถือไมค์นะครับทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถจะทำให้เสียงเนี่ยได้ยินได้โดยทั่วๆนะครับเวลาที่อยู่ด้านบน เขาจะมีระบบนะครับปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมยังได้ยินเสียงผมอยู่นะปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการปรับทิศทางได้8จุดก็คือการ set up ระบบของทีมมหาจักรเนี่ย เอา Shure Microflex MXA 920 มาเนี่ยเขาจะมาแทนว่า8จุดที่ผมจะพูดเนี่ยมันจะเป็นจุดไหนบ้างและเสียงที่เข้าก็จะเข้าไปอย่างเป็นธรรมชาติแต่ทีนี้ฮะเขามีอีกหนึ่งจุดที่เขาเรียกว่าเป็น Automatic Coverage Technology ก็คือแม้ว่าคุณจะพูดจากจุดอื่นที่อาจจะไม่ได้แพนไว้แต่มันก็สามารถจะ เก็บเสียงได้นะเพื่อให้ได้ยินได้ฟังกันในระดับที่รับได้ทีนี้ต้องบอกว่าด้วย stadium ที่มีอยู่4ชั้นแบบนี้นะครับคนที่นั่งอยู่บนสุด ต้องได้ยินเสียงเท่ากันกับคนที่อยู่ด้านล่าง ก็คือใกล้ปากผู้พูดกับไกลปากผู้พูด ยังคงมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า voice lift จำได้นะ ก็คือมีการติดตั้งลำโพงเพิ่มเติมนะครับ อีก 4 จุดบวก subwoofer เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเสียงของคนพูดตรงกลาง จะสามารถสะท้อนไปถึงคนที่อยู่ไกลออกไปได้ พื้นที่ที่ไมค์ตัวนี้จะสามารถรับได้นะครับ ก็คือ 30 ฟุตคูณ 30 ฟุต ก็คือประมาณสัก9คูณ9เมตร อันนี้คูณแล้วก็ประมาณสัก80 กว่าตารางเมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่นี้พอดีเพียงพอ ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นจุดที่เหมาะสมมาก นอกจากนี้ก็ยังปรับด้วยซอฟต์แวร์ได้นะครับ ถ้าอยู่ในห้องที่ขนาดต่างออกไปก็ใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยไปกระจายจุดที่จะโฟกัสเสียงเนี่ยได้อีกเหมือนกันนะครับ ทีนี้จุดที่ผมทำเพิ่มนี่ผมไปติดตั้งกล้อง คุณผู้ชมเห็นไหมมีอยู่ 3 กล้องนะครับ อันนี้เป็นกล้อง 4K แบบ PTZ ก็คือ Pan Tilt Zoom อัตโนมัติ เป็นกล้องไร้คนนี่ผมตั้งใจว่าในอนาคตนะครับ ส่วนที่จะมีการทำสัมภาษณ์ต่อไปนี้เนี่ยผมเจอผู้คนที่เรียกว่ามาเยี่ยมแบไต๋เนี่ยอยู่แทบทุกวันนะครับ วิธีการมาของเขาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เตรียมตัวแบบแขกรับเชิญที่ต้องมานั่งโซฟามาแต่งหน้านะครับ หรือเอาไฟอัดหน้านับ 5 4 3 2 หลายคนอาจจะช็อกน้ำหรือตกใจใช่ไหมครับ ช็อต feel อ่ะประมาณนั้นอ่ะเขาก็จะพูดได้ไม่น้ำไหลไฟดับเหมือนกับเวลาเราคุยด้วยกันนอกกล้อง ผมก็เลยอยากได้คอนเทนต์แนวใหม่ ที่ผมจะเรียกมันว่า Organic Interview แล้วก็นี่แหละฮะ มี Shure Microflex MXA 920 ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Shure Microflex Advanced เนี่ยเก็บบันทึกเสียงไว้ได้ทั้งหมด มันจะมี Sound Interface เป็นกล่องเล็กๆ เหมือนโมเด็มเลย แล้วก็เสียบเอา USB เนี่ยเข้ากับโน้ตบุ๊กก็สามารถจะบันทึกเสียงได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้ก็จะบันทึกไว้อย่างเป็นธรรมชาติ และต้องบอกคุณผู้ชมว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยในรุ่น 920 เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมครับ มาเนียนตาไปกับตัวอุปกรณ์บนเพดานผมทั้งหมด เพราะว่าฝ้านี้เป็นฝ้าแบบพิเศษใช่ไหมครับ ตัวแอร์ก็ขาว ตัวไฟก็ขาว ฉะนั้น Shure Microflex ก็ขาวด้วย แต่คุณยังสามารถเลือกอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบทรงกลมนะครับ ทรงกลมก็จะรับเสียงรอบทิศทางเหมือนกัน แล้วก็มีสีขาวให้เลือกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมว่าผมไว้วางใจเลย ก็ต้องดีใจที่มหาจักรนะครับ มาจัดสิ่งนี้ให้ Sound System by มหาจักรครับ แม้วันนี้จะเป็นการพาทัวร์ออฟฟิศ beartai POD ของเราเองนะครับ แต่รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาใช่ไหมล่ะสำหรับ Shure Microflex MXA 920 นะครับ ราคาจำหน่ายเฉพาะตัวไมค์นี้นะครับ ก็คือ 269,900 บาท แต่ 270,000 มีทอน แต่ถ้าคุณจะต้องการทั้ง solution นะครับ ที่เรียกว่า total solution แบบที่แบไต๋เราใช้นี่นะครับ ประกอบไปด้วยไมค์นะครับลำโพง 1 2 3 4 แล้วก็มีซับวูเฟอร์มาด้วยเผื่อเปิดเพลงนะครับบึ้มบั้มกันได้ในห้องนี้นะครับ แล้วก็ยังมีชุดของ Sound Interface บวกกับ Processor ที่อยู่ด้านหลัง ทั้งหมดรวมกันนะครับ Total Solution นะครับ 1,100,000 บาทนี่คือสิ่งที่เราควักจ่ายเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่เรียกว่า the best แล้วก็ชัวร์สมชื่อผลิตภัณฑ์ Shure Microflex Advance นะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากได้ห้องประชุมดีๆผมว่างบประมาณที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเป็นไปได้เสมอนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นงาน by design มันอยู่ที่ความต้องการมันอยู่ที่ขนาดพื้นที่ห้องนะครับ มหาจักรเนี่ยเขามีทีมงานสำหรับเรื่องเสียงในห้องประชุมโดยเฉพาะเลยสร้างเว็บไซต์ไว้ตรงตัวเลยครับมหาจักร-conference.com หรือจะโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ 0819854864 ต้าต้าโทรไปได้เลยติดต่อไปได้นะครับรวมถึงช่องทางการติดต่ออื่นๆที่ผมจะลงไว้ใน description นี้นะครับ และนี่แหละครับ beartai POD นะครับพื้นที่ที่ชาว Show No Limit ผู้ผลิตแบไต๋ภูมิใจนะครับคุณผู้ชมก็มาได้นะครับอยู่ชั้น 6 อาคาร 101 True Digital Park นะครับไม่ต้องบอกก็รู้สุขุมวิท 101/1 นะครับปากทางเลยมีตึกใหญ่ยักษ์อลังการที่เป็น Startup Ecosystem สวยงามอลังการแบบนี้ก็มาได้และในอนาคตนะครับคุณอยากให้เราไปบุกออฟฟิศไหนอีกหรือจะออฟฟิศเราเองในที่อื่นๆนะตอนนี้กำลังเตรียมการใหญ่นะแบไต๋จะบุก CLMV นะ4ประเทศรอบไทยเอาเป็นว่าสวยสดงดงามแน่ๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้ชมพิมพ์เข้ามาได้นะครับว่าคุณอยากเห็นการเปลือยอะไรของเราอีกเราจะได้เปิดเผยให้คุณเห็นแบบวันนี้